3 เรื่องเล่าสยอง ในบ้าน ในหอพัก และในมหาวิทยาลัย ที่จะทำให้คุณจินตนาการภาพจำได้อย่างไม่มีวันลืม สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ THE EH! Files Podcast เล่าเรื่องสั้นลุ้นระทึกหลากหลายหัวข้อ อยู่กับต้อมจากช่องชวนดูดะเหมือนเช่นเคยนะครับ วันนี้มีประสบการณ์เรื่องเล่าสยองจากเว็บไซต์ Reddit มาถ่ายทอดให้ฟัง 3 เรื่อง 3 รส จุดร่วมของมันก็คือ มันมีซีนที่เป็นภาพจำอย่างกับในหนังเลยครับ คือน่ากลัวและนึกภาพตามเนี่ยขนลุกมากจริงๆ แต่ผมเน้นย้ำเหมือนเดิมนะว่านี่คือเรื่องเล่าที่อยากให้รับฟังไปในทางบันเทิง หรือหาข้อคิดเตือนใจซะมากกว่าจะมาคิดว่ามันจริงหรือเปล่านะ เพราะว่าเรื่องเล่าตามเว็บบอร์ดอย่างนี้ก็ไม่ได้มีแหล่งข้อมูลยืนยัน เหมือนในฆาตจริงหรือเรื่องจริงยิ่งกว่าหนัง Podcast อันนั้นรับประกันว่าเรื่องจริงแน่ๆ แต่ที่ THE EH! Files มีให้แน่นอนก็คือ ความลุ้นระทึกแล้วก็ความหลากหลายจากเรื่องสั้นมากมายหลายเรื่องเลย ผมขออนุญาตเริ่มต้น เรื่องแรกครับ มาจากผู้ที่ใช้นามแฝงว่า Aggressive Counter 769 ชื่อยาวมากๆ ขออนุญาตใช้ชื่อย่อ เขาเป็นสุภาพสตรีนะครับ ก็ขออนุญาตเรียกว่าคุณ A ก็แล้วกัน คุณ A บอกว่าบัญชีที่เธอนำมาใช้ใน Reddit แล้วก็พิมพ์เล่าเนี่ย เป็น Account ที่เธอไม่ได้ใช้มานานแล้ว คือแทบจะทิ้งไปแล้วล่ะ แต่ครั้งนี้นำมาพิมพ์เล่าเพราะว่าไม่อยากให้คู่รักของเธอเนี่ยเห็น ว่าเธอเนี่ยเคยประสบพบเจอเรื่องราวน่าขนลุกเรื่องนี้มาก่อน คุณเอบอกว่าตัวเองเนี่ยอาศัยอยู่ในบ้านหลังเล็กๆ ในเมืองเล็กๆครับ ที่ประเทศนิวซีแลนด์ ห่างไกลจากเขตเมืองใหญ่อย่างออกแลนด์ ซึ่งอยู่ทางด้านเหนือของประเทศ เป็นเมืองที่มีประชากรอาศัยมากที่สุดของนิวซีแลนด์นะครับ ขึ้นชื่อว่าเป็นเมืองที่น่าอยู่ที่สุดเมืองหนึ่งของโลกเลย คุณเอก็บอกว่าตัวเองเนี่ยอยู่ห่างจากเมืองนั้นเนี่ยมาไกลพอสมควร แล้วเรื่องราวเรื่องนี้ก็เกิดขึ้นเมื่อประมาณ 6 ปีครึ่งที่ผ่านมา มันเป็นเช้าวันหนึ่งที่คุณเอตั้งใจว่าจะออกไปซื้อผัก ซื้อของชำต่างๆเข้าบ้าน ที่ตลาดที่อยู่ในเมืองนะครับ เวลาเนี่ยเลยช่วง 8:30 นตอนเช้าเนี่ยมาเล็กน้อย แต่ยังไม่ทันได้เดินทางออกไปไหนเลยครับ แค่เปิดประตูหน้าบ้านออกมา สายตาเธอก็สะดุดกับของบางอย่างมันเป็นสิ่งเล็กๆมาก วางอยู่ที่บันไดที่จะก้าวลงไปสู่พื้นถนน บ้านที่ต่างประเทศส่วนใหญ่เนาะก็จะมีบันไดเล็กๆ 2-3 ขั้น พอเข้าไปสังเกตใกล้ๆ คุณเอก็เห็นว่ามันเป็น USB แท่งเล็กๆครับ ไม่มียี่ห้อไม่มีตัวหนังสืออะไรอยู่เลย สิ่งแรกที่เธอคิดในหัวก็คือ วัยรุ่นหรือใครคนมือบอนที่ไหนมาแอบวางไว้ที่หน้าบ้านของเธอเนี่ย เธอมองซ้ายมองขวาก็ไม่เห็นใครที่น่าสงสัยแต่อย่างใด ไม่รู้เลยว่า USB แท่งนี้เนี่ย มันมาจากไหน ถ้าทุกคนเจอเหตุการณ์แบบนี้ก็คงคิดเหมือนกันต่อให้มันจะมีความน่ากลัวน่าขนลุกอยู่บ้าง แต่ผมเชื่อว่าเกิน 80% อะผมด้วยก็ต้องตัดสินใจเหมือนกันคือ ก็ต้องนำมันเข้ามาในบ้าน แล้วก็มาเสียบใส่คอมพิวเตอร์เช็คดูซะหน่อยว่าเจ้า USB แท่งนี้เนี่ย มันเก็บข้อมูลอะไรไว้อยู่ ใช้เวลาไม่นานเลยครับเช็คดูแวบเดียวก็เห็นแล้วว่า มันมีไฟล์รูปภาพอยู่แทบจะเต็มความจุของ USB เลย คุณเอก็ตัดสินใจเรียงลำดับไฟล์คือให้ไฟล์มันเรียงกันเริ่มตั้งแต่ภาพที่ถ่ายไว้นานสุดมาจนถึงภาพที่ถ่ายไว้ใกล้เวลาปัจจุบันมากที่สุด แล้วเธอก็เริ่มคลิกเปิดดูตั้งแต่รูปแรก ภาพที่เธอเห็นก็เป็นสถานที่ต่างๆในเมืองที่เธอพักอาศัยอยู่เนี่ยแหละครับ คุณเอบอกว่า 2-3 ภาพแรกเป็นสถานที่ที่เธอคุ้นหูคุ้นตาเป็นอย่างดี มีบริเวณใกล้ๆสวนสาธารณะ ที่เธอใช้เวลาเดินเล่นออกกำลังกายทุกๆเช้า เธอคลิกผ่านไปจนถึงรูปที่ 4 มันเป็นรูปใจกลางเมืองมีผู้คนเดินผ่านไปมาบนถนนมากมาย เป็นถนนสายที่มีการสัญจรไปมาพลุกพล่านมากที่สุด คุณเอบอกว่าวินาทีแรกที่กวาดตามองรูปนี้ก็ยังไม่ได้รู้สึกอะไร แต่สุดท้ายมันมีหนึ่งคนในภาพนั้น ที่ทำให้เธอสนใจขึ้นมาครับ ไม่ใช่ใครอื่นเลย แต่ในรูปปรากฏว่ามีคุณเอเองอยู่ด้วย เป็นหญิงสาวที่เดินอยู่ในฝูงชน หลังทบทวนไม่นานคุณเอก็จำได้ว่า มันเป็นภาพก่อนหน้านี้ไม่กี่วัน เธอเนี่ยกำลังเลือกซื้อผัก แล้วก็เนื้อสัตว์เพื่อจะมาทำบาร์บีคิวที่บ้าน เธอคิดต่อไปครับว่าคนที่ถ่ายรูปอาจจะไม่ได้ตั้งใจถ่ายเธอหรอกมั้ง เมืองที่เธออยู่อย่างที่บอกมันเป็นเมืองเล็กๆความบังเอิญก็เป็นสิ่งที่เป็นไปได้ แต่ต่อมาเมื่อเธอคลิกดูรูปถัดไปรูปไฟล์ที่ 5 เธอก็พบว่ามันเป็นอีกสถานที่หนึ่งในเมืองแต่เหมือนเดิมเลย คือมันยังมีรูปตัวคุณเอเองเนี่ยปรากฏอยู่ ถัดมาจากนั้นอีกหลายๆรูปก็เป็นสถานที่รอบเมืองที่คุณเอพักอาศัย แล้วที่น่าขนลุกคือ มีคุณเอปรากฏอยู่ในนั้นทั้งหมดทุกรูปเลย นี่มันเป็นการ stalker แล้วอ่ะคิดอย่างนั้นได้ หรือจะยังมองโลกในแง่ดีก็ยังพอได้นะมันอาจจะบังเอิญจริงๆ แต่รูปเซตต่อมาครับ ทำให้คุณเอแทบจะสิ้นสงสัย เพราะว่ามันเป็นรูปบ้านของเธอเอง บ้านหลังนี้นี่แหละ ที่เธอนั่งเล่นคอมพิวเตอร์แล้วก็เปิดไฟล์รูปดูอยู่ ในภาพนั้นเป็นช่วงเวลายามค่ำคืน มองเข้าไปในบ้านผ่านรูปเนี่ย เห็นเลยว่าไฟของห้องนั่งเล่นเนี่ยเปิดอยู่ คุณเอคลิกดูรูปต่อไป ด้วยใจที่เริ่มเต้นรัว ปรากฏว่ามันเป็นรูปบ้านจากภายนอกเหมือนเช่นเดิม แต่คราวนี้เหมือนคนถ่าย ยืนใกล้หน้าต่างมากขึ้น สามารถมองผ่านไป เห็นเลยว่าคุณเอเนี่ยนั่งเล่นโทรศัพท์มือถืออยู่บนโซฟาในห้องนั่งเล่น แล้วเสื้อที่เธอใส่เนี่ย เธอจำได้เลยว่าเธอเพิ่งใส่เมื่อคืนนี้ คือมีคนแอบถ่ายรูปเธอตลอดหลายวัน แล้วเซตเนี้ยเพิ่งถ่ายเมื่อคืนน่ะ โอ้โห รูปถัดๆไปก็ยังคงเป็นภาพของคุณเอ ในอิริยาบถที่หลากหลายแอบถ่ายผ่านหน้าต่างมา เนื่องจากว่าภายในบ้านเนี่ยเปิดไฟสว่างแล้วข้างนอกค่อนข้างมืดมากๆ เพราะฉะนั้นต่อให้ยืนใกล้แค่ไหนคุณเอก็บอกว่ามันยากมากเลยที่เธอจะรู้ตัวว่ามีคนแอบถ่ายรูปเธออยู่ หลังจากเปิดดูผ่านไป20กว่ารูป มันก็ยิ่งทวีความน่าขนลุกมากขึ้นครับ เพราะคราวนี้จากที่แอบถ่ายภายนอกหน้าต่าง มันกลายเป็นว่าช่างภาพเนี่ยอยู่ในบ้านแล้วถ่ายจากทางเดินน่ะ โอ้โหคือเหมือนแอบเปิดประตูเข้ามา แล้วก็ถ่ายไล่ไปทุกห้องเลย รายละเอียดในภาพบอกให้รู้ว่าเป็นช่วงเวลากลางดึก ไม่มีไฟในบ้านเปิดอยู่แล้ว เป็นช่วงเวลาที่คุณเอเนี่ย เข้าห้องนอนไปแล้ว ห้องต่างๆในบ้านไม่ว่าจะเป็นห้องครัว บริเวณที่คุณเอรับประทานอาหาร หรือบริเวณบันได ล้วนมืดสนิทและไร้ซึ่งผู้คน ภาพบริเวณบันได มีเงาสะท้อนของคนถ่าย โชว์ให้เห็นถึงรูปร่างของเขาได้ลางๆ แต่ก็ยังไม่สามารถสรุปได้ว่าเป็นผู้ชายหรือผู้หญิง แต่ความจริงที่น่ากลัวก็คือ จากบริเวณชั้นล่าง ภาพถัดมามันเริ่มผ่านบันได ขึ้นมาอยู่บริเวณทางเดินชั้นสอง กลายเป็นภาพคุณเอหลับสนิทอยู่บนเตียงนอนในห้องนอนของตัวเองครับ คือบุคคลลึกลับคนนี้ บุกเข้ามาถึงในห้อง โดยที่คุณเอไม่ทันรู้ตัว หลังจากดูรูปทั้งหมดเสร็จ ท่ามกลางความหวาดกลัวที่กัดกินจิตใจ คุณเอคิดย้อนหลังไปว่า เธอเคยทำให้ใครโกรธไหม เธอเคยทำผิดกับใครในอดีตหรือเปล่า ทำไมเขาต้องมาติดตามเธออย่างนี้ ไม่รู้แหละว่าเกิดอะไรขึ้น แต่มันมีคนแอบเข้ามาในบ้าน แล้วก็ถ่ายภาพบ้านเธอไว้ทุกซอกทุกมุม หลังจากรูปที่แอบถ่ายเธอทั้งหมด รูปใบสุดท้ายเนี่ยแตกต่างออกไป มันเป็นการถ่ายจ่อไปที่กระดาษใบหนึ่งซึ่งมีข้อความเขียนด้วยปากกา บอกไว้ว่า อย่าซ่อนกุญแจสำรองไว้ที่ใต้พรม หน้าประตูอีก คือเป็นคำเตือนน่ะ บอกให้รู้ว่าเขาเข้ามาได้อย่างไร ใช้เวลาไม่นานเลยครับคุณเอสรุปหลังจากดูรูปทั้งหมดเสร็จ ว่าเธอ จะย้ายออกจากบ้านหลังนั้น ทันที ขนลุกเนาะ คือมองในแง่ดีไม่ได้ยังไงก็เป็น stalker เป็นคนที่แอบติดตามอยากติดตามชีวิตเธออ่ะ คือแม้จะส่งข้อความว่าหวังดีมา แต่ว่ามันก็ไม่ใช่เลยอ่ะมันเป็นเหมือนคำขู่มากกว่าว่าอาจจะเกิดอะไรมากกว่านี้ขึ้นได้ในอนาคต ส่วนตัวผมว่าคุณเอตัดสินใจถูกแล้วล่ะที่ รีบย้ายบ้านออกมา น่าจะทำให้เธอสบายใจแล้วก็ใช้ชีวิตต่อไปได้ดีที่สุดนะครับ ก็ฝากคุณผู้ฟังหลายๆคนไว้ ถ้าเจอสถานการณ์ถูกแอบติดตามอะไรประมาณนี้อย่าชะล่าใจนะรีบบอกคนรู้จักบอกเพื่อนแจ้งเจ้าหน้าที่ อย่าคิดว่าไม่มีอะไร เพราะเราไม่รู้เลยนะว่าจุดไหนที่มันจะมีอะไรแล้วก็อันตรายสำหรับเราขึ้นมา เอาล่ะ ผ่านไปเรื่องแรกอย่างที่ผมบอกเนาะนึกภาพตามได้เป็นซีนๆเหมือนในหนังเลยน่าขนลุกจริงๆเรื่องที่2ก็ไม่แพ้กันครับเจ้าของกระทู้เนี่ยใช้ชื่อว่า About MBA น่าจะอารมณ์เรียนอยู่สายนี้เนาะธุรกิจอะไรประมาณนั้น สำหรับเรื่องนี้เนี่ยเกิดขึ้นในปี 2018 ครับผู้เล่าเป็นชายหนุ่มวัยมหาวิทยาลัยผมขอใช้ชื่อสมมุติว่าคุณทอมก็แล้วกัน ในตอนนั้นคุณทอมกับเพื่อนผู้ชายอีกคนนึง ออกจากสหรัฐอเมริกาไปเรียนด้วยกันที่เมืองปารีสครับที่มหาวิทยาลัยแห่งหนึ่ง แต่เนื่องจากว่าฐานะของเขากับเพื่อนเนี่ยไม่ค่อยดีแล้วในเมืองหลวงเมืองใหญ่อย่างปารีสเนี่ย ค่าครองชีพค่าเช่าห้องสูงมากๆพวกเขาก็เลยตัดสินใจแชร์ค่าห้องกันอาศัยอยู่ในห้องที่มีขนาดเพียง18ตารางเมตรเท่านั้นเอง ลองไป search Google ดูกันนะ จะรู้ว่าเป็นห้องที่มันเล็กมากๆคือเปิดประตูเข้ามา ก็จะมีห้องน้ำเล็กๆมีเตียงวางได้2เตียงมีโต๊ะอยู่ตรงไหนก็มองเห็นอีกคนหนึ่งอะนะครับ แล้วคุณทอมก็บอกว่าตึกที่ทั้งคู่เนี่ยเช่าห้องอยู่ก็อยู่ในย่านที่เสื่อมโทรมที่สุดย่านหนึ่งในปารีสเลย คือมันไม่มีทางเลือกอะนะฐานะไม่ค่อยดีและนอกจากนี้นอกจากเรียนในภาคปกติพวกเขาก็ยังต้องรับจ็อบทำงานพาร์ทไทม์เพื่อเป็นค่าอาหารและก็ค่าเช่าห้องนี่แหละ แล้วก็ไม่มีความช่วยเหลือจากรัฐบาลหรือจากพ่อแม่หรือสมาชิกคนอื่นในครอบครัวเพราะพวกเขาเหล่านั้นคุณทอมบอกว่าก็ยากจนไม่แพ้กัน คืออาจจะยากจนกว่าตัวเขาซะด้วยซ้ำงานที่คุณทอมกับเพื่อนทำเนี่ย เป็นงานในคลังสินค้าจัดเก็บขนย้ายของเช็คสต็อกอะไรประมาณนั้น แล้วกะการทำงานมันอยู่ในช่วงกลางคืนครับคือตั้งแต่ 4 ทุ่มจนถึงตี 4คือมันเป็นช่วงชีวิตที่แย่มากคุณทอมบอกกลางคืนต้องทำงานรับจ็อบกลับถึงห้องนอนไม่กี่ชั่วโมงเช้ามาก็ต้องไปเรียนต่อ คือชีวิตต้องสู้มากๆเรื่องราวเรื่องนี้เน้นย้ำอีกทีเกิดขึ้นในปี 2018 ในฤดูหนาวค่ำคืนหนึ่ง ซึ่งคุณทอมไม่ได้มีตารางที่จะต้องทำงานในวันนั้นแต่เพื่อนของเขาเนี่ยมีคิวงานต้องทำอยู่ หลังเลิกเรียนคุณทอมก็ฝ่าอากาศหนาวเหน็บ จากมหาวิทยาลัย แล้วก็เดินเข้ามาในตึกที่เช่าห้องพักอาศัยเอาไว้ บริเวณชั้นล่างครับ เขาสังเกตเห็นโฮมเลสคนหนึ่งคือชายไร้บ้านคนหนึ่งอาศัยบริเวณชั้นล่างของตึกของเขาเนี่ยนอนหลับอยู่ แต่อย่างที่บอกคือมันเป็นย่านเสื่อมโทรมากๆคุณทอมก็ไม่ได้คิดอะไรมากครับ คิดว่าอากาศภายนอกเนี่ยมันหนาว ก็ไม่แปลกที่ชายไร้บ้านคนนี้จะต้องหาที่พำนักภายในตึก เขาก็เดินผ่านชายคนนั้นที่กำลังหลับไหลอยู่เนี่ยไป แล้วก็กดลิฟต์ขึ้นมาที่ชั้น13ซึ่งเป็นบริเวณห้องพักของตัวเอง พอเข้ามาในห้องเขาก็ทานอาหารเย็น แล้วก็ล้มตัวลงนอนเปิดคอมพิวเตอร์ใส่หูฟัง เปิดซีรีส์ใน Netflix ดูตามปกติ ตามประสาวัยรุ่นทั่วไป หัวค่ำเนี่ยไม่หลับไม่นอนแน่ๆยังไม่ง่วงนะครับ แล้วน่าจะติดซีรีส์อยู่มากพอสมควรคุณทอมเนี่ยดูซีรีส์ไปจนถึงเวลาตี 4ที่เพื่อนเนี่ยเลิกงานกลับมาโอ้โหอึดเหมือนกันนะ คุณทอมบอกว่าเพื่อนเนี่ยเปิดประตูเข้ามาพร้อมอาการเหนื่อยล้าอย่างเห็นได้ชัด เขาเดินผ่านที่นอนของคุณทอมซึ่งอยู่บริเวณหน้าห้องคือเปิดมาเจอเลยเนี่ย เดินผ่านไปแล้วก็ไปล้มตัวลงนอนบริเวณเตียงของตัวเองที่อยู่ด้านใน คุณทอมเห็นดังนั้นก็ทักทายกันเล็กน้อยแล้วก็หันเหความสนใจมาดูซีรีส์ต่อ20 นาทีต่อมา เพื่อนของคุณทอม ชี้นิ้วมือมาที่ตัวเขา นึกภาพตามนะในห้องปิดไฟมืดๆและ เพื่อนเนี่ยเหมือนจะนอนไปพักนึงแล้ว แล้วอยู่ดีๆ ก็ชี้นิ้วมา คุณทอมหันไปเห็นก็งงว่า ต้องการจะสื่ออะไร เขาก็เลยถอดหูฟังของตัวเองออก แล้วก็ได้ยินประโยคสำคัญประโยคเด็ด ที่เพื่อนของเขาพูดกับเขาว่า ดูนั่นสิ ไอ้หมอนั่นน่ะมันอยากพูดกับแก เฮ้ย คืออะไร คุณทอมฟังแล้วก็งง แต่ก็หันไปดูอีกด้านหนึ่งของเตียงซึ่งอยู่ใกล้ประตูหน้าห้อง ปรากฏว่าเขาเห็นใบหน้าของชายคนหนึ่งครับ อยู่ห่างเขาไม่เกิน10เซนติเมตร จ้องมองเขามาจากในความมืดมิด คือมีเพียงแสงไฟจากหน้าจอคอมพิวเตอร์แล็ปท็อปของเขาเท่านั้น ที่ส่องสะท้อนไปให้เขาเห็นใบหน้าชายผู้นั้น คุณทอมบอกว่ามันเป็นซีน jump scare เหมือนในหนังเลย เป็นเหตุการณ์ที่ทำให้เขาตกใจมากที่สุดครั้งหนึ่งในชีวิตที่ผ่านมา เขารีบกระโจนออกจากเตียงวิ่งไปเปิดไฟในห้อง ชายผู้นั้นก็ทำท่าทางสลึมสลือ เหมือนเพิ่งตื่นนอนยังไม่ได้สติเท่าไหร่ คุณทอมใช้เวลาไม่นานก็จำได้ทันทีว่า นี่มันชายไร้บ้านที่เขาเห็น ที่ชั้นล่างนี่ เขาเข้ามาในนี้แล้วมาอยู่ตรงนี้ได้ไง ชายคนนั้นก็เอาแต่พูดว่าขอโทษขอโทษเดี๋ยวผมจะออกไปแล้ว คุณทอมก็รีบตอบเลยว่าไม่คุณมาทำอย่างนี้ได้ไงบุกรุกผมจะโทรศัพท์แจ้งตำรวจ เขาก็ขอร้องวิงวอนนะชายผู้นั้นว่าอย่าเลยได้โปรดผมไม่ได้คิดจะทำร้ายใครเนี่ยเดี๋ยวผมจะไปแล้วจริงๆ คุณทอมก็จี้ถามต่อเลยนี่แอบขโมยอะไรในห้องด้วยไหมเนี่ย ชายไร้บ้านก็รีบตอบว่าไม่มีพลางสองมือเนี่ย ก็ดึงโชว์กระเป๋ากางเกงยีนน่ะ ดึงให้ดูว่าเนี่ยว่างเปล่านะไม่มีอะไรอยู่เลย คุณทอมก็เลยเอ่ยปากเป็นครั้งสุดท้ายว่า ออกไปได้แล้วถ้างั้น แล้วจากนั้นพอชายไร้บ้านออกไปเขาก็ล็อกประตูตามหลังทันที จากนั้นคุณทอมก็หันกลับมาดูเพื่อนที่ยังคงนั่งอยู่บนเตียงของตัวเอง สลึมสลือเหมือนกันครับเพื่อนของเขาคือคงเพลียมากๆเพื่อนถามคุณทอมว่าเขาไปหรือยัง คุณทอมก็บอกว่า ไปแล้ว เพื่อนก็ตอบทันทีเลยว่า โอเค งั้นฝันดีนะ แล้วเขาก็นอนหลับต่อ คือเหมือนได้สติแบบสลึมสลือมาแล้วไม่ได้คิดอะไรเลยอ่ะ ตัวคุณทอมก็พอตั้งสติได้ก็ล้มตัวลงนอนแล้วก็เปิด Netflix ดูต่อเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น ก็ใช้ชีวิตปกติกันไป แล้วหลังจากนั้นในเช้าวันต่อมา ทั้งคู่ตื่นเต็มตาแล้วก็มานั่งรวบรวมความคิดกันว่ามันเกิดอะไรขึ้นทำไมชายคนนั้นเข้ามาในห้องได้ แล้วสุดท้ายก็เจอว่าด้วยความเหนื่อยล้าของเพื่อนนี่แหละ คืออยากจะนอนแบบสุดๆเพลียมาหลายวัน ก็เลยเปิดประตูเข้าห้องมาจังหวะที่ปิดไปอ่ะลืมล็อกครับก็อาจเป็นช่องว่างที่ทำให้ชายไร้บ้านเนี่ย เดินผ่านเข้ามาในห้องได้ คิดย้อนกลับไปก่อนหน้านั้นเพื่อนของคุณทอมบอกว่าจังหวะที่เขาขึ้นลิฟต์มาเนี่ยชายไร้บ้านคนนั้นน่ะไม่ได้นอนอยู่ที่บริเวณโถงทางเดินด้านล่างแล้วนะ แต่นอนอยู่ในลิฟต์เลยโอ้โห จริงๆมันดูน่ากลัวแล้วน่าจะมีพนักงานรักษาความปลอดภัยมาดูแลสักหน่อยเนาะ แต่ผมคิดเอาเองว่าด้วยความที่มันเป็นแหล่งเสื่อมโทรมตึกนี้ก็อาจจะไม่ได้รับการดูแลเท่าที่ควรนั่นแหละ แล้วมันก็เป็นช่องว่างซึ่งคุณทอมกับเพื่อนวิเคราะห์ว่าลิฟต์อะมันเปิดครั้งสุดท้ายแล้วมันคาอยู่ที่ชั้น13ที่พวกเขาพักอาศัย พอชายไร้บ้านตื่นขึ้นมาเปิดประตูลิฟต์ออกมา เขาก็คงสุ่มเปิดประตูห้องแต่ละห้อง ตรงไหนล็อกก็ไม่เข้าไล่ไปไล่ไปจนสุดท้ายมาเปิดห้องของคุณทอมได้ ก็เลยมาซุกนอนเพื่อความอบอุ่น บรรยากาศที่มันมืดๆหน่อยจะได้หลับสบาย จนสุดท้ายคุณทอมหันมาเจอนี่แหละเลยโป๊แตกโชคดีเนาะที่ไม่เกิดอะไรที่มันร้ายแรงมากกว่านั้น คือเรื่องมันอาจจะไม่ได้โหดร้ายอะไรแต่มันมีความเสี่ยงที่จะเกิดเหตุน่าเศร้าได้มากจริงๆนะครับ ถ้าคนที่เขาแอบเข้ามาไม่ใช่แค่คนไร้บ้านแต่มีจุดประสงค์อื่นเนี่ย โอ้ไม่อยากจะคิดเลย น้องๆหรือเพื่อนๆคนไหนพักอาศัยอยู่คอนโดอยู่หอพักนะ ระมัดระวังกันดีๆเปิดปิดประตูล็อกทุกครั้งเช็คความปลอดภัยทุกครั้งด้วยความปรารถนาดีจากชวนดูดะนะครับ เอาล่ะเรื่องนี้ก็มีซีน jump scare หนักๆเลยเนาะนึกภาพในความมืดของห้องนอนเรา ติดเตียงเราอะเราหันไปแล้วเจอใบหน้าหนึ่งอยู่ชิดเราไม่เกิน10เซนติเมตรอะโอ้โห ขนลุกจริงๆเรื่องสุดท้ายครับ ผมยกให้ขนลุกที่สุดใน3เรื่องนี้แล้วจะมีภาพติดตาคุณผู้ฟังไปอีกนานมากๆธรรมดาใน The EH! Files ผมจะไม่ค่อยเตือนระดับความรุนแรงสักเท่าไหร่แต่เรื่องนี้ขอเลยนะครับ ถ้าใครไม่อยากจะมีภาพติดตาที่ค่อนข้างทารุณผมแนะนำให้ข้ามไปเลยนะ อันนี้เน้นย้ำเลยใครสุขภาพจิตไม่พร้อม พักไว้ก่อนพร้อมเมื่อไหร่ค่อยกลับมาฟังคลิปนี้ใหม่ ระดับความรุนแรงเนี่ยผมให้นะ4เต็ม5เลยจริงๆมันจะสร้างภาพจำมากๆเรื่องนี้เตือนแล้วนะครับ ชายที่มาตั้งกระทู้เล่าเรื่องนี้ใน Reddit ใช้นามแฝงว่า Revenant 10-15 ผมขออนุญาตให้ชื่อสมมุติเขาว่าคุณคริสแล้วกันคริสเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจอยู่ทางตอนใต้ของสหรัฐอเมริกานะครับไม่ได้บอกเมืองมาแน่ชัด เขาประจำอยู่ย่านชานเมืองที่มีเจ้าหน้าที่ในเขตเดียวกันนี้ประมาณ100นายคริสบอกว่าเขาเป็นตำรวจมานานกว่า10ปีแล้วแต่เรื่องที่จะเล่าเนี้ยอยู่ในช่วงที่เขาเป็นตำรวจใหม่ๆบรรจุได้2ปีเท่านั้นเองในตอนนั้นเขาประจำการกะกลางคืน อยู่ในเขตวิทยาลัยแห่งหนึ่ง ก็คือคอยตรวจตราดูแลรอบๆมหาวิทยาลัยก็จะเจอเด็กวัยรุ่นค่อนข้างเยอะนะครับคริสบอกว่าประสบการณ์ทั้งหมดที่ผ่านมานับ10ปีเนี่ย เขาค่อนข้างโชคดีที่ไม่มีเรื่องอะไรที่กระทบกระเทือนจิตใจและทำให้เกิดบาดแผลในจิตใจมากนัก แต่มันมีอยู่เรื่องนึงที่ทำให้ถึงเวลาฝนตกทีไร เขาจะมีอาการกระวนกระวาย แล้วก็คิดย้อนไปแล้วขนลุกทุกครั้ง เหตุการณ์มันเกิดขึ้นในคืนหนึ่งในเดือนกันยายน เลยเที่ยงคืนไปเล็กน้อย มีนักศึกษาโทรมาว่าได้ยินเสียงปืนดังขึ้นหนึ่งนัด ด้วยความที่ประจำอยู่ในเขตมหาวิทยาลัยได้สักพักแล้วคริสบอกว่าส่วนใหญ่พอไปตรวจสอบมันจะไม่ใช่เสียงปืนจริงๆครับ แต่จะเป็นเสียงนักศึกษาที่ห้าวๆหน่อยแอบจุดพลุในเวลากลางดึกบ้างหรือเป็นเสียงรถแต่งดังๆบ้าง แต่ส่วนใหญ่คือจะเป็นพลุเพราะฉะนั้นถ้าไม่ได้มีใครโทรมาแจ้งหลายสาย ยืนยันได้ว่าเป็นเสียงปืนแบบ 100% เนี่ยทางเจ้าหน้าที่ตำรวจจะไม่ได้ส่งเจ้าหน้าที่จำนวนมากไปที่จุดเกิดเหตุ แต่จะทำการส่งเจ้าหน้าที่เพียงคนเดียวเหมือนไปเซอร์เวย์ก่อน ไปดูก่อนว่ามีเหตุร้ายแรงหรือไม่มีใครได้รับบาดเจ็บหรือเปล่า แล้ววันนั้นหน่วยของคุณคริสก็ส่งเขาไปเพียงคนเดียว ปลายสายที่แจ้งมาบอกว่าได้ยินเสียงปืนเนี่ย ที่บริเวณสนามฟุตบอลในมหาวิทยาลัย ซึ่งในตอนนั้นเป็นช่วงเปิดฤดูกาลแข่งขันพอดี ก็คือจะมีการแข่งขันระหว่างมหาวิทยาลัยเป็นประจำทุกอาทิตย์ แล้วก็จะมีเต็นท์กางอยู่บริเวณลานจอดรถของสนามฟุตบอล จัดเรียงไว้เป็นกองอำนวยการเป็นจุดพักสำหรับแฟนบอลหรือหน่วยงานต่างๆที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการแข่งขันอะไรประมาณนั้นนะครับ คุณคริสบอกว่าวินาทีที่เขาเดินไปถึงจุดเกิดเหตุ ฝนเนี่ยตกลงมาอย่างหนัก ท่ามกลางค่ำคืนที่มันหนาวเหน็บมากๆ เขาหยิบไฟฉายขึ้นมาเปิด แล้วก็ส่องสำรวจบริเวณเต็นท์ลานจอดรถ มองไปรอบๆเพื่อหาสิ่งผิดสังเกต แล้วในที่สุดเขาก็เห็นครับ ห่างออกจากตัวเขาไป10 เมตร ในเต็นท์หลังหนึ่ง แสงของไฟฉายสาดส่องไปกระทบกับ ร่างของผู้ชายปริศนาคนหนึ่ง นั่งอยู่บนเก้าอี้ หันหลังให้กับคริส ร่างส่วนบนเนี่ยโค้งงอไป จนบริเวณข้อศอกเนี่ย ไปอยู่ติดกับบริเวณหัวเข่า อันนี้คือนั่งอยู่บนเก้าอี้นะคริสค่อยๆเดินเข้าไปแล้วพยายามร้องเรียก เฮ้ย คุณโอเคไหม คุณได้ยินเสียงประหลาดอะไรบ้างหรือเปล่า พูดกับผมหน่อย ไม่ว่าคริสจะเอ่ยปากไปกี่ประโยค ก็ไม่ได้เห็นการเคลื่อนไหวหรือเสียงตอบรับกลับมาคริสยังคงเดินเข้าไปใกล้ขึ้นใกล้ขึ้น จาก10 เมตร เหลือ9 เมตร8 เมตร และเขาก็สังเกตเห็นบางสิ่งบนพื้น ปืนลูกซองครับ วางอยู่ใกล้ๆร่างของชายคนนั้น มันไม่ใช่สถานการณ์ปกติแล้วพบชายปริศนามีอาวุธคริสไม่รีรอที่จะวิทยุขอกำลังเสริม จากนั้นก็ยังคงร้องเรียกให้ชายคนนั้น หันกลับมาพูดคุยกับเขา บอกให้เขาโชว์มือให้เห็น ก็เป็นลำดับปกติตามขั้นตอนของเจ้าหน้าที่ทั่วไปเลยนะ ถึงเวลานั้นคริสชักอาวุธปืนของตัวเองออกมา เขาเล็งไปที่ชายคนนั้น พร้อมกับสาดไฟฉายไปแล้วค่อยๆเดินใกล้เข้าไปอีก5 เมตร 4 เมตร 3 เมตร จนสุดท้ายคริสก็เดินเข้าไปถึงตัว เขาอ้อมไปบริเวณด้านหน้าของชายคนนั้น แล้วเขาก็ได้เห็นภาพสยองขวัญที่เขาจะไม่มีวันลืม ตลอดชีวิต การฆ่าตัวตายโดยใช้ปืนลูกซองเป็นอะไรที่ยากมากๆครับ เพราะว่าปืนเนี่ยมันมีลำกล้องขนาดยาว จะต้องวางปืนไว้ติดพื้นเลยแล้วก็ตั้งฉากขึ้นมา แล้วก็เอาบริเวณใต้คางเนี่ย จ่อกับลำกล้องไว้ มีหลายเคสมากๆครับ ที่การใช้วิธีนี้เพื่อดับชีวิตนั้นมันผิดพลาด คือพอลั่นกระสุนปุ๊บ ปืนมันสะบัดด้วยแรงที่ค่อนข้างมาก แล้วทำให้ไม่ได้เสียชีวิต แต่อาจจะได้รับความเสียหายร้ายแรงบริเวณใบหน้าคริสบอกว่าเขาเคยเห็นเคส ที่ต้องการจะดับชีวิตตัวเองแต่มันผิดพลาด ด้วยการใช้ปืนลูกซองเนี่ยนะหลายรายมากๆ แต่ชายที่นั่งใต้เต็นท์คนนี้ทำสำเร็จครับ บริเวณศีรษะของเขาเนี่ย กระจายหายไปเลย หลังลั่นไกลจังหวะของร่างกายทุกอย่างมันพอดีไปหมดคือถ้ามองจากไกลๆ10 เมตรอัพเนี่ยมันก็จะเหมือนผู้ชายคนหนึ่งที่นั่งโค้งแล้วก็พับคออยู่ แต่พอมาดูใกล้ๆคริสบอกว่ามันน่าสยองขวัญ และเป็นหนึ่งในภาพที่เขาจะไม่มีวันลืมเลือนเลย ฝนยังคงเทกระหน่ำโดยไม่มีทีท่าว่าจะหยุดคริสรู้สึกได้ว่าสายฝนโปรยปลายใส่บริเวณศีรษะของเขาอยู่ตลอด แต่ในเสี้ยววินาทีหนึ่ง เขาก็นึกขึ้นมาได้ว่า เขายืนอยู่ในเต็นท์ แล้วจะมีฝน หยดลงมาใส่หัวตัวเองได้ยังไง พอคิดได้คริสก็เลยตัดสินใจ แหงนหน้ามองขึ้นไปบนหลังคาเต็นท์ ที่เหลือคิดเอาเองครับว่าถ้ามันไม่ใช่สายฝน แล้วมันคืออะไร เป็นส่วนไหนในร่างกายที่ถูกแรงกระสุนส่งขึ้นไปหรือเปล่า คือเป็นเรื่องที่ผมอ่านแล้วจำไม่ลืมจริงๆและนี่ก็เป็น3เรื่องเล่าจาก Reddit ที่นำมาฝากกันในวันนี้นะครับ เรื่องสุดท้ายก็อยากจะให้เป็นอุทาหรณ์เนาะ สำหรับใครที่อยู่ในจุดนั้นอยู่ที่อาจจะมีความคิด ไม่ค่อยดีในหัวอยู่ผมก็อยากจะให้กำลังใจนะ แล้วก็อยากจะให้ลองมองหาคนที่รับฟังปัญหาของเราได้อย่าเพิ่งรีบตัดสินใจอะไรเร็วเกินไปนะครับ ผมเชื่อคนหนึ่งแหละว่าชีวิตยังมีทางออกเสมอผมก็เคยเจออะไรที่มันหนักหนามากๆมา แต่สุดท้ายพอผ่านมาได้มันก็เป็นเหมือนประสบการณ์ถ้าเล่นเกมก็คือ level up รับมือกับความยุ่งยากในชีวิตได้ดีขึ้น ก็เป็นกำลังใจให้คุณผู้ฟังทุกท่าน แล้วถ้าใครคิดว่าเรื่องเล่าของเราพอจะเป็นสิ่งดีๆหรือเป็นจุดที่ทำให้ผ่อนคลาย ก็อยากให้กลับมาติดตามชวนดูดะกันเรื่อยๆนะครับ แล้วสำหรับใครที่อยากจะสนับสนุนเราโดยตรง ก็สามารถกดปุ่ม Super Thanks ส่งรายได้ให้เราได้อยู่ใกล้ๆปุ่มกดไลค์กด Subscribe ใน YouTube เลยนะครับหรือจะสมัครสมาชิกช่องสนับสนุนเราเป็นรายเดือนก็ได้เช่นเดียวกัน แล้วกลับมาพบชวนดูดะใน episode ต่อๆไปวันนี้ลาไปเพียงเท่านี้สวัสดีครับ